สวัสดีทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีเป็น วาระดิถีขึ้นปีใหม่ แล้วส่งท้ายปีเก่านะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มี สิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมมาตรปรารถนาจงทุกประการ <coughs> ขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัย สิ่งที่ เคยมีความทุกข์ก็ขอให้พ้น ขอให้ผ่อนคลาย ขอให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิม นะครับ สิ่งที่ เคยมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พบสิ่งใด ที่เป็นความทุกข์ก็ขอให้แคล้วจากทุกข์ พบสิ่งใดที่เป็นความสุข ก็ขอให้ได้ความสุขนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป พรใดที่เป็นอันพรอันประเสริฐก็ขอให้ได้ พรสิ่งนั้นเข้ามาจงทุกประการ สิ่งใดที่ เคยประสบ ความสุข ก็ขอให้ ประสบตลอดไป สิ่งใดที่เคยพบความทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ และขอให้ ความทุกข์นั้นปรารถนาการไปสิ้น นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆยิ่งขึ้นไป สิ่งใด ที่เป็น สิ่งเลวร้ายก็ขอให้ผ่อน คลายไป กลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีๆตลอดไป นะเพื่อนขอให้ทุกท่าน จงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งปวง ขอให้ โรคภัยไข้เจ็บที่รุมเร้าอยู่ก็ขอให้ หายไปสิ้น ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆตลอดไป นะเพื่อนรักทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ